สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง SALONIN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรากลับมากับงานของป้าดาหรือค่าย Daban นั่นเองนะครับอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับว่าค่าย Daban นี้นะจะเป็นงานที่ก๊อปนะครับงานตัวงานมาจากของทาง Bandai นั่นเองนะครับและในตัวนี้นะครับที่ผมหยิบมาประกอบแล้วก็นำเสนอให้ดูในคลิปนี้นะครับก็คือรหัส 8830 Lightning Strike Gundam นะครับโดยตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่ก๊อปดีไซน์งาน Metal Build นะครับของทาง Bandai มานั่นคือตัว Lightning Strike นะครับซึ่งงานนี้นะครับทำออกมาเป็นแบบ Pramo Kit นะครับตัดประกอบกันเองเลยนะครับแผง runner ก็มีการแยกสีมาให้เยอะอยู่นะครับจากตัวก่อนหน้านะฮะก็คือรหัส 8829 นะครับที่ได้ลองทำคลิปแล้วก็รีวิวประกอบกันไปนะครับก็คือตัว Sword and Launcher นะครับร่างปืนแล้วก็ร่างดาบนั่นเองนะฮะสำหรับตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะฮะไปเริ่มต้นที่หน้ากล่องกันเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัว Lightning Strike นะครับอยู่ด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็มีรหัส 8830 อยู่มุมขวาล่างนี้ด้วยนะครับในส่วนของด้านข้างกล่องนะฮะจะมีส่วนตัวให้ดูนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับชุดตามมุมต่างๆของบอดี้มันนะฮะแล้วก็อุปกรณ์นะครับมือปืนอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะเป็นตัว Lightning Backpack นะครับเป็นรูปตัวโชว์ให้ดูนะครับนี่ดูตรงนี้ได้เลยนะครับตอนประกอบเสร็จจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะส่วนด้านหลังกล่องนะครับไม่มีรูปภาพอะไรนะครับเอาเป็นว่าเราไปเปิดกล่องดูดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรมาบ้างนะครับ เอาละครับเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับมาดูอย่างแรกกันเลยนะครับใบสีขาวเล่มนี้จะเป็นคู่มือนะครับมีรหัส 8830 นะครับในหน้าแรกๆนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับต้องมาเช็คแผง runner กันก่อนนะครับว่าได้จำนวนที่ครบแล้วก็ถูกต้องตามนี้หรือเปล่านะครับลองเช็คกันดูนะครับแผง K แผง B อะไรอย่างนี้นะครับลองติ๊กๆดูนะครับในส่วนขั้นตอนการประกอบนะครับอย่างเช่นตรงหัวเนี่ยนะครับก็จะมีบอกด้วยว่าตรงหัวใช้แผงอะไรบ้างนะฮะแล้วก็นำมาเตรียมไว้ในการประกอบส่วนนั้นๆก่อนเลยนะครับอ่าส่วนคู่มือนะครับภาพสเก็ตเนี่ยจะเป็นสีขาวดำนะฮะก็มองตัวอาจจะดูยากนะฮะในคนที่เริ่มใหม่ๆนะครับแต่สำหรับคนมีประสบการณ์คิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับในส่วนขั้นตอนการประกอบของตัว Strike นะครับจะเหมือนตัว 8829 นั่นเองนะครับถ้าใครเคยได้ลอง 8829 แล้วนะครับมันจะแตกต่างเพียงแค่เอา backpack ของ Lightning มาใส่นะครับในเล่มคู่มือนะครับขั้นตอนหน้าท้ายๆเนี่ยนะฮะจะเป็นขั้นตอนการเล่นของตัว backpack นะฮะก็คือถ้าประกอบเสร็จแล้วนะครับรู้สึกว่ามันจัดท่ายังไงนะฮะลองมาดูในคู่มือก็ได้นะครับมันจะมีบอกวิธีการเล่นอยู่นะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบแผง runner ออกมาให้ดูทีละถุงทีละแผงกันเลยนะครับก็เดี๋ยวจะ run คลิปไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ เรามาดูนะครับเฉดสีแผง runner ของตัวรหัส 8830 นะครับ ในส่วนสีขาวนะครับก็จะเป็นในส่วนเกราะด้านนอกนะฮะจะมี สอง เฉดนะครับ เป็นสีเทาแล้วก็เทาอมฟ้านะครับ ซึ่งพื้นผิวนะครับลักษณะของพลาสติกเนี่ยฮะมันจะเป็นแบบด้านๆนะครับ เป็นเหมือนพ่นสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับผมว่ามันดีนะ เพราะว่าบางทีแบบพวกพลาสติกที่ฉีดมาบางทีมันจะเป็นรอยคลื่นรอยแฟตนะครับ แบบเป็นแบบนูนๆบ้างเป็นหลุมๆบ้างบางทีมันไม่สม่ำเสมอนะครับ แบบลายไม่ค่อยสวยนะ แต่พอเป็นแบบพ่นบางทีมันก็เออมันเนียนขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็น undergate ด้วยนะครับ แล้วเวลาตัดเนี่ยนะฮะมันจะไม่ต้องเก็บรอยเยอะนะครับ แล้วก็ปาดๆนะครับรอยเกรดที่อยู่ด้านใต้จุดประกบเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแผงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เป็นสีที่พ่นมานะครับ มันจะออกแบบเป็นมีความเกล็ด metallic นิดนึงด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นโทนสีแดงนะครับ โทนสีแดงนี้น่าจะเป็นแบบแนวเลือดหมูนะครับ อย่างแผงสีทองก็จะมีประมาณ สองสาม เฉดกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบทองด้านทองเงาๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเฉดสีเหลืองๆอมทองนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ต่อมาพวกนี้ก็จะเป็นเฉดสีของโครงในนะครับ ซึ่งโครงในก็จะเป็นสีเบจพื้นๆนะครับ สีดำสีเทาแบบนี้นะ แล้วก็บางชิ้นก็จะเป็นแบบสีด้านๆนะครับ แต่ว่าข้อข้อดีที่ผมชอบสไตล์ metal build เนี่ยคือโครงของตัวหุ่นเนี่ยนะครับที่ออกแบบมามันจะมีความเงานะฮะในส่วนของโครงนะฮะมันจะคล้ายๆเหมือนเหล็กนะฮะซึ่งจริงๆนะฮะมันเป็นพลาสติกที่มีการพ่นนะครับสีโครมที่มีความเงานะทำให้ดูเหมือนแบบเป็นเหล็กนะฮะอ่าก็จะมีหลายๆเฉดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงของส่วนของเอ่อเป็น pack lining นะฮะก็จะเป็นโครงที่เป็นสีดำนะฮะซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นสีกรมท่านะครับ สี dark blue หรือเปล่านะฮะประมาณนี้นะฮะอ่า อันนี้เป็นแผงสีเงินนะครับ ก็ถือว่าสวยนะพ่นมาเนียนนะครับ สี blue สีฟ้าๆก็จะออกเป็นแนว metallic ด้วยนะครับ ก็เป็นเกล็ดสีค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับสีหลักๆของ Pack Lining นะครับมันจะเป็นโทนทึบๆนะครับ สี Dark Blue นะครับหรือเรียกว่ากรมท่านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโทนนี้เกือบหมดเลยนะครับ ตัวแพ็คหลังนะฮะคุมโทนมาแนวนี้เลยนะครับ และแพ็คหลังก็จะมีนะครับเป็นแผงเคลียร์ใสสีเขียวแบบนี้ด้วยนะครับเอาเอามาตัดกับสีกรมท่านั่นเองนะครับซึ่งผมลองเอาไฟฉาย black light นะครับลองส่องดูนะมันจะเป็นสีเหลือบๆเขียวๆแบบนี้นะครับมันก็จะเรืองแสงประมาณนึงนะฮะเช็คตัวอย่างแผงก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าจริงๆมันมีสีค่อนข้างเยอะนะครับอธิบายก็คงไม่หมดนะครับเอาเป็นว่าลองไปประกอบกันดูดีกว่านะฮะว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ body ของ Strike Gundam นะครับตอนนี้ผมต่อเป็นตัวที่สองแล้วนะครับสำหรับ Strike ของงาน Daban นะฮะซึ่งต้องบอกได้ว่าผมก็ยังรู้สึกชอบนะครับเพราะว่านะฮะโครงมันเป็นสีเงาๆนะครับส่วนเกราะก็จะเป็นสีด้านๆนะพอเรามาประกอบรวมกันแล้วนะครับมันก็จะดูเข้ากันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแล้วความแตกต่างนะครับตรงที่ดีคอน้ำเนี่ยนะมันอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยว่าจะลองติดแบบไหนนะครับเพราะว่าในคู่มือไม่มีให้นะครับแต่ถ้าจะหาแบบตัวอย่างมาติดตามนะครับผมก็แนบลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะครับลองไปดูที่เพจได้นะครับผมก็จะทำเป็นไกด์ดีคอไว้ให้ดูนะครับลองติดตามกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับอันนี้ผมลองยืนนะครับแบบกางขาขึ้นไว้ด้านบนแบบนี้นะครับก็ถือว่ายังมีความแข็งแรงอยู่พอตัวนะครับอ้าว โอ้ยังไม่ทันอะไรเลยหล่นซะละตรงเท้าไม่ได้รวมนะครับผมใส่ไม่แน่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับภาพรวมกันดีกว่าต้องบอกเลยนะครับจุดขยับภาพรวมตัวนี้นะถือว่าพอเล่นได้นะครับบางจุด มันก็มีหลวมบ้างนะครับ ก็หาวิธีแก้กันดูนะครับ ผมว่าบางบางคนเนี่ยมันอาจจะมีหลวมไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่เราต่อบางทีเราอาจจะเหลาเยอะเกินไปนะฮะ คว้านเยอะเกินไป หรือว่าตรงไหนเรามีการแก้ไขตอนประกอบไปยังไงนะครับ ส่วนนะครับลูกเล่นตรงนี้นะฝากระโปรงก็จะเป็นในฉบับอนิเมะเลยนะครับ ที่จะมีมีดอยู่ด้านข้างนะครับ ตอนที่เอามาสู้ในระยะประชิดนะครับ ตรงนี้ก็จะพับออกมาได้แบบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นมีดสั้นนะครับ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะลองเก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะถ้าไม่ได้เล่นนะฮะนี่อันนี้จะเป็น detail นะครับของ decal น้ำนะครับที่เราได้ลองแปะเข้าไปนะครับ มันก็จะสะท้อนแสง blacklight ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับ decal น้ำของ Daban งานนี้นะครับเนี่ยนะลองส่องดูนะครับ ก็ถือว่านะมีมีลูกเล่นขึ้นมาเลยนะครับ ตอนที่เราแบบส่องแสงเข้าไปนะครับเนี่ยผมว่าลองหาเอา decal น้ำตัวอื่นนะครับ มาลองติดเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันก็ว่างเยอะอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นอาวุธพื้นฐานนะครับ มีมาให้อยู่สองอันนะครับ ตอนที่เราประกอบนะครับ ซึ่ง detail ก็สวยนะครับ ไม่ต้องทำสีเพิ่มก็ดูดีแล้วนะครับ ลองหา decal น้ำมาติดดูก็ได้นะครับ ถัดมานะฮะ เรามาดู backpack ที่เป็นไฮไลท์หลักๆของตัว 8830 นะครับ นั่นก็คือแพ็ค Lightning นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะ ขั้นตอนการประกอบตัวนี้คือค่อนข้าง advance นะครับ ไปในทางยากด้วยนะครับ เพราะว่าชิ้นเล็กก็เยอะนะครับ ขั้นตอนการประกอบก็ค่อนข้างงงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบภาพขาวดำก็ดูยากเนาะ และ part สายสีเขียวนะครับ ค่อนข้างประกอบยากด้วยนะครับ บางทีเดือยเสียบมันใหญ่เกินไปนะครับ รูเสียบมันก็เล็กนะ มันก็เลยใช้เวลามากพอสมควรนะครับ ในการประกอบ backpack ตัวนี้นะฮะ แต่พอประกอบออกมาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่ายอมจริงๆนะฮะ เพราะว่ารูปทรงมันดูสวยแล้วก็เท่มากๆนะครับ โดนใจผมเลยนะครับสำหรับ backpack Lightning นะฮะ อ่าแล้วตรงนี้นะตรงสายสีแดงนะครับ เหมือนสายจ่ายพลังงานนะครับ ตรงนี้เป็นขดลวดนะฮะ เป็นลวดอ่อนนะ สามารถดัดโค้งเล่นได้นะครับ ตอนที่เราดึงออกมาเนี่ยนะด้ามจับตรงนี้เราเอาไปใส่ปืนนะครับ ตัวปืนนะฮะก็ถอดออกมาจาก backpack ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะ ลักษณะนะครับตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ หลังแขนแบบนี้นะมันจะมีความคล้ายกันเนาะ ตอนที่เราถอดมาก็สามารถนำมาเสียบที่หลังแขนของตัว Strike ได้เลยนะครับ มันจะมีความคล้ายกันนะฮะ อุ้ยอย่างเท่เลยนะครับ พอใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปตรงหลังแขนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเท่เลยนะสำหรับฟอร์มแบบนี้นะครับ ตัวปืนทั้งสองข้างนะครับ สามารถนำมาประกบเข้ากันได้นะครับ ก็จะเป็นท่า pose แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการประกอบให้เป็นอาวุธปืนนะครับสำหรับยิงทำลายล้างนั่นเองนะฮะให้เราถอดสองชิ้นนี้ออกเลยนะฮะแล้วก็นำตัวปืนนะฮะมาประกบเข้าด้วยกันนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็ดึงสลักออกมานะครับแต่ละฝั่งนะครับ หลังจากนั้นละให้ท่านผู้ชมลองเอาตัวด้ามจับนะครับที่ติดอยู่กับ backpack มาแบบนี้นะครับถอดออกมานะฮะนำมาใส่ที่กระบอกปืนก่อนนะครับส่วนลวดเนี่ยนะเราให้จัดท่าจัดทางเสร็จแล้วค่อยนำมาเสียบที่ด้านใต้คืนนะครับเพราะว่าจะเป็นการเหมือนจ่ายพลังงานนะครับมาที่อาวุธปืนนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปืนเนี่ยมารับพลังงานมาจาก backpack ของ Lightning นั่นเองนะครับ นี่นะฮะปืนถือว่ามีความยาวอยู่พอสมควรนะครับคล้ายๆ sniper กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับพามาดูจุดขยับของ Pack Lightning นะครับ ต้องบอกเลยว่าบางจุดก็มีหลวมโครงเคลงโครงเคลงนะครับ เพราะว่าตัว backpack นะฮะบางส่วนมันก็มีน้ำหนักถือว่าเยอะอยู่นะครับทำให้ข้อต่อบางที่มันอาจจะรับน้ำหนักไม่ได้นะฮะ แต่เอาตรงๆนะครับ ภาพรวมจุดขยับเนี่ยถือว่าโอเคนะพอเล่นได้นะครับ ตรงไหนมันหลวมหรือว่าหลุดง่ายนะก็ลองหากาว หาวิธีแก้ไขกันดูนะครับ แต่ว่าจุดขยับนะฮะกิมมิคลูกเล่นของตัว Pack Lightning เนี่ยถือว่าเล่นสนุกนะครับ สมแล้วนะฮะที่ประกอบยากนะฮะซับซ้อนนะครับ มันจับตรงนู้นตรงนี้มันก็ขยับออกมาได้นะครับ นี่อย่างตรงนี้ก็กางได้นะครับ ก็จะเป็นการโชว์กระบอกปืนตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นตัวยิงพลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่มาดูตรงนี้กันครับ ก็คือคล้ายๆเหมือนถังเชื้อเพลิงนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวจ่ายพลังงานนะครับ ตรงนี้นะมันสามารถดึงแล้วก็สไลด์ลงมาได้แบบนี้ด้วยนะครับนะก็จะเป็นการเอาไว้แบบหลบจุดขยับนะครับ ตอนที่เอา backpack เนี่ยไปเสียบกับตัว Strike นะครับอ่าตรงนี้ก็ถือว่านะเล่นได้นะครับ ส่วนฝาเครื่องยนต์นะครับ ก็สไลด์ขึ้นด้านบนได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเนี่ยมันเล่นได้เยอะมากๆนะฮะจุดขยับมันเยอะจริงๆสำหรับ Pack Lightning นะครับ อ่าถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะเอา backpack เนี่ยมาใส่กับตัว Strike นะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำคือจะถอดหัวออกนะฮะเพราะว่าไอตัวฝาหน้าอกมันเนี่ยมันตอนใส่มันจะติดเขานะครับ ก็ถอดออกดีกว่านะฮะ แล้วก็ให้สไลด์นะครับฝาเครื่องยนต์ไปด้านหลังแบบนี้ก่อนนะครับอ่าสไลด์ไปก่อนสไลด์ไปด้านหลังแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะตรงนี้เราจะมีช่องสำหรับเสียบคอขึ้นไปตรงนี้นะครับ ให้กะตำแหน่งดีๆนะครับ แล้วก็เดือยสำหรับเสียบที่หลังนะมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบนี้นะฮะสำหรับเสียบกับ ashtray นะครับ เราจะไม่ได้ใช้เราดันกลับเข้าไปนะครับ นี่นะฮะจัด backpack ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เขาก็แนะนำให้ถอดเขานะ แต่ว่าถอดหัวน่าจะง่ายดีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ ตอนที่เราใส่ backpack เข้ากับตัว Strike นะครับ ตอนที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็เอาฝาเนี่ยปิดลงมาตรงหน้าอกแบบนี้นะครับ มันก็จะพอดีนะฮะ หลังจากนั้นเราค่อยเอาหัวมาใส่คืนนะครับ นี่โอ้โหอย่างได้นะครับ แบบร่าง Lightning นี่คือแบบอย่างเท่นะฮะ แบบมันจะมีความดุๆเท่ๆนะครับ พอใส่หน้าอกตรงนี้แล้วนะฮะ มันก็มีความแตกต่างจากตัว Strike แบบเดิมๆเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือนะฮะ มันมีน้ำหนักนะครับ มันเป็นช่วงที่ทิ้งดิ่งมาด้านหลังนะฮะทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมันอาจจะงวยมาด้านหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะตัวเนี้ยนะเขาก็แนะนำให้ใช้กับตัวขาตั้งนะครับ แบบใสนั่นเองนะฮะ เสียบกับฐานนะครับ นี่นะครับในคู่มือก็มีบอกนะครับว่าเราจะเสียบใช้ฐาน Action Base แบบไหนนะครับ เสียบกับยานะครับ เนี่ยนะฮะเขาจะมีฐานใสมาให้นะครับพูดถึงฐานค้ำนะครับ เรามาดูฐาน Action Base ของตัว 8830 นะครับ อันนี้เป็นฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เอาดีคอน้ำมาติดได้นะฮะ อันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ประกอบนะครับ เพราะว่ารูปทรงมันก็พื้นฐานทั่วไปเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับงาน Daban เนาะ อันนี้เป็นฐานใสนะครับ มีน็อตสกรูนะครับสำหรับใส่กับก้านใสแบบนี้นะฮะ อันนี้แท่นสำหรับใส่ตัวยาน Lightning นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Daban รหัส 8830 Lightning Strike Gundam นะครับ หลายๆท่านนะฮะอาจจะได้ลองต่อกันไปแล้วนะครับ หรือว่าดองกันไว้อยู่นะฮะ คิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภาพรวมของ 8830 กันนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้พลาสติกของค่าย Daban คือมันก็ยังไม่ได้ดีอะไรมากอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ครีบฝอยก็เยอะนะฮะเดือยเสียบไม่พอดีนะครับ ทั้งหนาทั้งเปราะด้วยนะครับ สายงัดมาทำสีเนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าถ้างัดออกมาเมื่อไหร่นะครับมีหักแน่นอนนะครับ ถ้าจะต่อก็ต้องเน้นชัวร์เลยว่าต่อเข้าไปแล้วไม่ต้องถอดมาอีกนะครับสองนะครับก็จะเป็นเรื่องของคู่สีนั่นเองนะฮะงานของ Daban ตัวนี้นะครับสีจะเป็นแบบพ่นมาในแผงนะครับพื้นผิวของโทนสีขาวจะเป็นแบบด้านๆนะครับส่วนสีเมทัลลิกสีโครเมียมก็จะเงาๆนะครับพอประกอบชิ้นส่วนรวมกันแล้วนะครับก็ถือว่าดูดีขึ้นมาใช้ได้เลยนะฮะข้อเสียก็คือต้องระวังนะครับไม่ให้เกิดการขีดข่วนที่จะทำให้เกิดรอยถลอกนั่นเองนะครับ ข้อสามนะครับการประกอบนะฮะบอกตรงว่าตัวนี้ถือว่าเจ็บมืออยู่เหมือนกันนะครับที่สำคัญคือชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยใส่ยากก็เยอะด้วยนะครับใส่ยากที่ว่าก็คืออาจจะมีหลวมบ้างนะฮะอาจจะต้องได้กาวนะครับจุดแน่นก็แน่นถือว่าต้องปาดเดือยกันออกเลยทีเดียวนะครับพลาสติกก็ต้องบอกว่ามีจุดที่ต้องเหลาคว้านะครับรูเสียบไม่ค่อยพอดีนะครับโดยเฉพาะแพ็ค Lightning นะครับ part สีเขียวนี่สำหรับผมคือแทบจะทุกเดือยเลยนะมันเสียบไม่ค่อยเข้ารูนะครับผมว่าหลายท่านก็คงเจอปัญหาการประกอบที่ยากแล้วก็น่าหงุดหงิดไม่แพ้กันแน่ๆนะครับสี่นะครับเรื่องความแตกต่างระหว่างงาน Metal Build แล้วก็งาน Daban นะครับสำหรับแพ็ค Lightning นะครับที่เห็นได้ชัดๆเนี่ยจะเป็น part ใสนะครับของทาง Bandai จะเป็นสีเหลืองนะครับส่วนทาง Daban เนี่ยจะเป็น part สีเขียวนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดสีเล็กๆน้อยๆนะครับตาม body ของตัว Strike เนี่ยงาน Metal Build เองนะครับก็คือรายละเอียดจะลงสีมาเยอะมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ห้านะครับก็จะเป็นเรื่องราคานั่นเองนะครับตัวนี้ในไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับถือว่าพอดีพอดีนะฮะกับงานเกรดประมาณนี้นะครับ หกนะครับก็คือภาพรวมนั่นเองนะสำหรับผมถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่งบไม่พอแต่ว่าอยากได้ดีไซน์แบบ Metal Build นะฮะถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ก็ถือว่าแยกสีมาให้เยอะเหมือนกันนะครับการเล่นจุดขยับอะไรแบบนี้ก็ถือว่าปกติดีนะครับจะไปยากก็แค่ตอนประกอบนะครับชิ้นเล็กน้อยๆมันเยอะนะครับเสียบไม่พอดีมั่งอะไรมั่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถผ่านได้สบายๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวนี้นะครับ 8830 ก็ประมาณนี้นะครับต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปขอเวลาไปนั่งต่อตัวอื่นก่อนนะครับโมจีใหม่ๆออกมาเพียบเลยนะฮะต่อไม่ทันกันแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนค่ายไหนขอให้ทุกท่านสนุกกับหุ่นที่คุณรักนะครับ สวัสดีครับ